มีฟันก็คือสวายนะครับผม โอ้ โหตัวโคตรใหญ่ตัวนี้ฮะ7มี 7-8 ได้นะครับผม
อุ้ยทำไมนี่แรงเยอะจัง สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้อยู่ที่ช่องเฟด ฟิชชิ่งค่ะ วันนี้เราจะไปตกปลาที่บ่อกัปตัน Fishing Park เขาบอกว่ามีปลาสวาย มีปลาบึก แล้วก็พวกบ่อปลารวม ปลาเกตอะไรแบบนี้ค่ะ แต่ว่าก่อนอื่นเราจะไปหาอุปกรณ์ตกปลากันก่อนค่ะทุกคน ไปดูกันค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงบ่อแล้วนะคะ ชื่อบ่อกัปตัน Fishing Park นะคะ บรรยากาศดีมากแสงส่องหน้า วันนี้เราก็เล่นขนมปังถุงหนึ่งนะคะ แล้วก็ ลำ2ถุงที่ต้องใช้เหยื่อของที่นี่นะคะ แล้วก็ มีหัวเชื้อ อันนี้ช่างโลออกได้ไหม ช่างโลตัวนี้ออก เดี๋ยว เราไม่เอาน้องไป
จะรถ อันนี้คือมาสองคน
นี่ค่ะ อันนี้คือมา2คนนะคะ แต่ว่าของนี้เหมือนมาเป็น10 <laughs> หรือว่าไม่เป็นระเบียบก็ไม่รู้นะทุกคน
เนี่ยทุกคนเวลาเราน้อยนะฮะในวันนี้ เรามาสายแล้วก็ตื่นสาย ไหนจะซื้อลอกซื้ออะไรอีกนะฮะวันนี้ก็จะดูว่าระหว่าง3ชั่วโมงในวันนี้ จะได้เรื่องไหม <laughs> เราอาจจะต้องกลับมาซ้ำอีกนะครับ ค่อยๆเข็นนะ น้องโดดนะ โอ้ย เดี๋ยวแมวเขาหลง อย่าตามลูกเดี๋ยวหลง ครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็อยู่ซุ้ม14นะฮะ ซุ้มสวายนะครับ วันนี้ เขาว่ามันมีบึกนะฮะ แต่ว่า ไม่รู้ว่าตกได้ไหมเป็นมือใหม่นะ <laughs> มือใหม่แต่ของเต็มรถเลย บึกส่วนใหญ่เล่นทุ่นนะครับเดี๋ยวจะวันนี้ ที่จะเล่นเลยฮะของผมจะเป็นลำล้วนๆเลย ส่วนของนานุชนะฮะ
น้ำมันอีกแล้ว
ขนมปังนะครับ เราติดตามผลกันได้นะฮะ
เราจะเล่นวันนี้
3 ชั่วโมงเราจะได้อะไรบ้าง <laughs>
ค่ะ อันนี้ก็คืออุปกรณ์ที่เราได้มาใหม่นะคะ ทั้งสองเลยก็คือเป็นคันกับเป็นรอก คันนี่เป็นเวท เป็นเวท25-50เลยนะทุกคน น่าจะไหวอะค่ะ ยาว
9 ฟุต
9 ฟุต ใช่ ตีไกลๆ เอาไว้ตีไกลๆ แต่ว่าก็เบาอยู่ เชือกเป็นเชือก30 ปอนด์ของไทลีน ค่ะ แล้วก็มาตักน้ำ เอ้ามาอยู่กัน
การผสมเหยื่อ
ใช่ค่ะ ใช้น้ำบ่อ เราต้องใช้น้ำบ่อนะคะ
ตอนนี้สูตรอะไรบ้าง
นี่หนู จะตามหาสวาย เราก็ใช้เป็นขนมปังป่นกับหัวเชื้อนะคะ
เราไม่ต้อง
อันนี้เราก็จะ โยนไปให้ถึงดวงดาวนะคะทุกคน เราใช้เป็นรอกเบอร์ 4,000 นะคะ
ร้อนไหม
ร้อนมากอะแสงสะท้อนหน้า
ฮะเราก็ลาดเลย
มันก็ไกลบอกกว่านิดนึงอะ
ลอกใหม่
อ่ะฮะ
วางแบบนี้
ลองแบบหงายขึ้นเหรอ
ใช่เดี๋ยวมันจะทำให้ นี่ฮะ ผมจะเล่นเป็นลำผมจะหาบึกนะครับ แล้วก็หัวเชื้อ เราจะใช้สูตรบึงสำราญนะฮะแต่ว่าเราไม่มีหัวเชื้อที่ถูกใจนะฮะเราใช้ไปเรื่อย สำหรับนาคนไหนที่อยากฝากหัวเชื้อมาให้ผมใช้ก็ ติดต่อมาได้ <laughs> เราจะใช้เป็นตะกร้อมะเฟืองนะฮะ แล้วก็ลำนะฮะมีคนบอกให้ผมปั้นให้มันไม่เหนียวมาก แต่จะบอกว่า ปั้นไม่เหนียวก็โยนไม่ไป <laughs> โยนไม่ออก ก็เลยต้องปั้นเหนียวๆไว้นะฮะ แต่ก็จะพยายามเชื่อนานาที่เขาแนะนำมานะครับผม ก็ขอบคุณสำหรับคำแนะนำนะฮะ ผมจะพยายามปั้นให้อ่อนๆนะฮะโยนให้แตกกลางอากาศ <laughs> นี่นะครับทุกคน
โยนตรงไหน
เราเล่นเป็นลำนะฮะไม่รู้จะโดนไหม โยนไปให้สุดขอบฟ้านะฮะ อันนี้คือปั้นอ่อนมากเลยนะ บึกต้องมาวันนี้ <laughs> มีช็อตด้วยนะเนี่ย อ๋อ อุ้ย ลำนะฮะลำ โอ้ยมันสู้อ่ะ <laughs> สวายว่ะมันโคตรเหมือนสวายเลย <laughs> สวายอ่ะ
จริงเหรอ
<laughs>
รู้ได้ไง
หนักนะ นี่นะทุกคนสวายนะครับ สังเกตถ้าเอามือลูบฟันนะมีสากนะฮะ สาก มีฟันก็คือสวายนะครับผม สวายกินลำด้วยวะ นี่พัฒนาเนี่ย
สายกินเขียว
นี่ฮะสวาย <laughs> สวายมากินลำได้ไงวะ อาจจะไปกินขนมปังที่อยู่ เชือกข้างหน้านะฮะ
แสงดีๆ เออ
ไซส์ดีนะฮะ
โอ้
นี่ฮะอาบูกาเซียนะฮะ ล็อกใหม่
ลอกเบอร์4,000
แล้วลอกอย่างสวย รอบนี้ขนมปังนะจะเอาพี่บึกขึ้นมาได้ไหม
ไม่ได้ มีสวายชัวร์ โอ้โหใช่เลย
สวายจิ๋ว
สวาย สวายจิ๋ว
เราต้องมือลูบฟันก่อนเพื่อความแน่ใจนะฮะเพราะว่ามีคนเข้าใจผิดระหว่างสวายกับบึก
เยอะ
เยอะ
ใช่ หน้าตัวเอง
โอ้ยตัวนี้มีไซส์ครับ
อุ้ย
นี่นะครับผม สวายอีกแล้วนะฮะสวายที่มีฟันนะฮะสวายมันก็ต้องมีฟันอยู่แล้วนะครับ โอเค
หนักอ่ะ
โอ้โหตัวโคตรใหญ่ตัวนี้ฮะ7มี 7-8 ได้นะครับผม โอเคฮะ ครับ
เมื่อกี้มีอาการมีเสียงวืด เอ้าแต่ว่าไอ้ตรงขนมปังที่ตะขอยังอยู่เลยอะทุกคน เอาออกไปก่อน ออกแล้วทุกคน
ลำนะฮะยังไม่ได้บึกนะฮะได้สวาย2ตัว อีกตัวหนึ่งเป็นกินขนมปังนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะโยนลำอีกครั้งนะฮะ โยนไม่ค่อยไปอ่ะ ลำไปไหนตุ้ม
บินไปทั่ว
<laughs> ที่มาของคำว่า ลำระเบิดนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ระเบิดกลางอากาศ ปลาบึกยังไม่มาสักที วิกฤต อุ้ยอุ้ย อุ้ย
อุ้ยทำไมอันนี้ อุ้ยทำไมนี้แรงเยอะจัง อุ้ยบึกปะเนี่ย
โอ้โห
อุ้ยยิ้มเลย <laughs> ยิ้มเลย
ขอล่ะ ต้องการคุณฮะ มาเลย ขอบึกเถอะ
อุ้ย อย่าหลุดนะขอร้อง
เนี่ยท่านผู้ชม มันจะลงอีกแล้วอะ มาจะถึงอยู่แล้วอันนี้กินลำนะฮะ โอ้ลงว่ะ พี่ว่าบึกว่ะ
ทำไมทรงนี้เหมือนบึกเลยอ่ะ
ใช่ โอ้เอาอีกแล้วเห็นปะ
อุ้ย ไปก่อน ไปก่อน
เห็นลายแล้ว อุ้ยโอ้โห โอ้โหจะถึงอยู่แล้ว
บึกแน่เลย
ใช่บึก มันสร้างความแค้นให้พี่อีกแล้ว
แค่แล้วจะถึงแล้วเราดูแบบว่าดูแรงเยอะมาก
ใช่ บึกชัวร์เพราะว่าถ้าบึกอะมันจะมุด
ใช่ทรงนี้เหมือนเล่นที่บึงสำราญเลยที่มัน ชอบมุดลงมุดลงตลอด
โหยผมมาตามหาบึกนะเนี่ย ถ้าหลุดอย่างนี้ผมก็แบบ ผมก็เครียดดิ <laughs> เดี๋ยวรอต่อไปนะตอนนี้เริ่มเย็นแล้วครับ เอ้า ของพี่ทุนหายเมื่อกี้ <laughs> เมื่อกี้ทุนอ๋อนี่อ่ะ นั่นไงกระโดด สวายน้อยอ่ะไม่ยุ่งอะไรก่อนโอ้โห
โอ้ยอย่าว่าน้องดี
สวายน้อย นี่เดียว
เกือบเป็นบึกน้อย
<laughs> บึกอะไรก่อน
<laughs>
ถ้าบึกอะเมื่อกี้แต่สวายอันนี้ชัวร์เลยอย่างเบาเลย เห็นปะ
เอาดูล่างมา
<laughs> ช้อนเลยบอกแล้วเซตเนี้ยมัน เป็นเซตของ บึงสำราญนะฮะผมสามารถจับสัมผัสได้ว่า เนี่ยขนาดสวายไซส์ดีเลยนะ ยังรู้สึกว่า <laughs> มันเบากว่าเมื่อกี้เยอะ เดี๋ยวนี้จะล่วงฮะ ไม่รู้ละ ไปเลยไปเลย <laughs> โคตรเจ็บเลยตอนนี้ ไซส์ดีอยู่เหมือนกัน แต่แค่แบบ เสียดายตัวเมื่อกี้มากกว่า เป็นไงแสบตาไหม
ก็ได้อยู่
หมาเข้า
ตอนถ่ายแบตไมค์ก็ดันไม่พอนะครับ เนี่ยฮะ พี่ซุ้มข้างๆเขาได้ปลาบึกนะครับไซส์ดีเลยนะ ก็ผมก็ไปขอยืมถ่ายมาให้ท่านผู้ชมได้เห็นว่าบึกที่นี่หน้าตาเป็นยังไงนะครับนี่ครับ อันนี้ถือว่าเป็นไซส์ที่ โอ้ตึงมากนะดูฮะอ้วนดุกดิกดุกดิกเลยครับ ถือว่าไซส์ดีมากครับ ตอนนี้มันก็เริ่มมืดแล้วครับ แล้วก็เหลือลำเล็กน้อยนะครับผมก็เลยลองตีสุ่มๆไปรอบนี้ตีไม่ฟู่นะครับตีได้ เกือบถึงขอบฝั่งนู้นเลยครับ แล้วผมก็ตั้งกล้องทิ้งไว้นะครับผมช่วงเวลาตั้งนั้นก็มีเสียง ลอกเกิดขึ้นนะฮะผมก็เลยขอวัดแทนนะครับ
อย่าหลุดนะ
แล้วเราเล่นลำด้วยอันนี้
อย่าหลุดนะตัวนี้ หาไอตัวใหม่เลย
ผมว่านะบึกแน่นอน <laughs> ไม่ได้ยินนะเสียง
ไม่มีนะคะทุกคนหนูจะพากให้ทุกคนฟัง หนูคิดว่าไม้นี้เป็นบึกแน่นอนนะคะ เมื่อกี้กำลังพูดเลยว่ามันไม่มีอะไรมากิน
ดูดิ
เหยื่อหนูเลยเสร็จแล้ว ก็จะเห็นภาพว่าเราวิ่งกรูกันไปนะคะทุกคน <laughs>
ใช่ปะวะ ตัวใหญ่อยู่ อะไรอ่ะ เห็นปะ
เห็นในกล้อง
บึกจริงด้วย นี่ครับทุกคน น่าจะเป็นบึกนะฮะ ซึ่งโดนตอน6 โมงพอดีนะฮะ เดี๋ยวผมต้องขอเอามือลูบฟันเหมือนกัน เดี๋ยวนะ
เอาขึ้นให้หน่อย
เดี๋ยวพี่เอาน้ำราดก่อนมันต้องราดพื้น
โอเค อืม
เพิ่งจะไปยืมเขามาเมื่อกี้
<laughs> มาเลย
แต่ของเราแบบไซส์ สวายปะวะแป๊บนึงนะ เฮ้ยบึกจริงด้วยมีฟัน
นี่ฟัน โอ้ยสุดยอด
แบตจะหมดใช่ไหม
ใช่แบตจะหมดแต่ไม่เป็นไร ยังได้อยู่
ของแท้นะ
ของแท้ อ่ะ ยกได้ปะ
ได้
โอเค
เดี๋ยวผมต้องปล่อยแล้วนะ
อือฮึ
ลอยฮะกับบึกบ่อกัปตันนะครับผม กี่โมงแล้ว
กลับแล้ว
โอเคนะครับทุกคนก็จบกันไปแล้วนะครับกับคลิปบ่อกัปตัน EP 1นะฮะ คลิปนี้ครับมันผิดพลาดเยอะตรงที่ว่าเรา ไม่ได้เซตไมค์เซตกล้องไว้เลยนะครับผม ก็อาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ เรื่องภาพเรื่องเสียงอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดติดตามช่อง เฟด ฟิชชิ่ง ด้วยนะครับใน TikTok ก็มีนะครับต้องขอบคุณคนที่ติดตาม TikTok นะครับผม ครบ 1,500 ซับแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราจะทำคลิปให้ดีขึ้นทุกวันนะครับผมไงก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมในวันนี้คลิปนี้ด้วยนะครับไปเจอกันคลิปหน้านะครับ จะเป็นอะไร เดี๋ยวไปดูกันนะครับตอนนี้ก็สวัสดีทุกคนนะครับบ๊ายบาย